สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารบ้านๆครัว Janpen พาจัดตกแต่งจานผลไม้เหมือนเดิมเนาะค่ะ ก็วันนี้มีเวลาค่ะเพื่อนๆก็เลยเล่นผลไม้อีกเหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นการเคลียร์ตู้เย็นเคลียร์ผลไม้ที่เก็บนานแล้วก็เอามาทำกันเนาะค่ะ ก็มีสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็มีองุ่นเขียวค่ะวันนี้ แล้วก็มีฝรั่งค่ะ วันนี้ก็สีสันจะเยอะหน่อยค่ะ ถ้ามีสตรอเบอรี่แล้วก็องุ่นเขียว แล้วก็จะมีส้มเป็นแกนกลางนิดนึงค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ก็จัดจากแนวกลางขึ้นมาก่อนเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆเนาะ เพราะว่าจัดแต่ละครั้งไม่เคยเหมือนกันเลยค่ะ อาหารบ้านๆครัว Janpen ไม่เคยทำเหมือนกันเลยเนาะ ถ้าให้ทำเหมือนกันก็คือต้องมาดูภาพเก่าค่ะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงหวานมากค่ะ อันนี้มะม่วงนี่หวานมาก หวานจนแบบว่าแสบคอเนาะค่ะ หวานหวานมากค่ะ ก็เอามาจัดก็เพิ่มสีสันขึ้นมา แล้วก็จะมีลูกเชอรี่ ตั้งแต่ไปเก็บเชอรี่มายังเหลืออยู่ค่ะ ก็เลยเอาเชอรี่มาเล่นด้วยค่ะ มีเชอรี่ค่ะ ก็จัดตามขอบไปเรื่อยๆจนครบวงเนาะ แล้วก็ค่ะ ก็เรียงไปเรื่อยๆค่ะ เชอรี่ บริงเชอรี่ค่ะ ก็อันนี้ก็จะตัดสีให้ drop ลงหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าเราเป็นสีเหลือง สีเหลืองโดด เหลืองแดง เหลืองแดงเขียวค้ำค่ะ แล้วก็วันนี้มีของเล่นเยอะค่ะ มีองุ่นเขียวด้วยค่ะ อันนี้ก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยค่ะ ลองดูว่าจัดแบบอันนี้แล้วรูปทรงจะออกมายังไง ก็ถ้าไม่ใช่ก็ถอดออกเนาะค่ะ แต่ก็ให้ได้ง่ายๆค่ะ คือบางทีเราหั่นชิ้นเล็กเกินไปก็ก็จะมีมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะของการการจัดอันนี้ก็ลองเอามาตั้งดูก็ตั้งไม่ได้ ก็เลยต้องหั่นครึ่งองุ่นให้เป็นครึ่งค่ะ อันนี้เขาก็จะสามารถบานเป็นดอกไม้ได้ ก็จะเป็นคล้ายๆกับเกสรดอกไม้บานออกมาจากตรงกลางเนาะค่ะ ก็ทำไปเรื่อยค่ะเพื่อนๆ มีของเล่นเยอะค่ะวันนี้ ก็ขอบนอกเราก็จะตัดสีให้อ่อนลงด้วยองุ่นเขียวอีกนิดนึงค่ะ อันนี้ก็หั่นครึ่งองุ่นเขียว เพราะว่าถ้าวางตรงๆเขาก็จะไม่ไม่เสถียรเนาะค่ะ ก็ก็จัดจัดจัดให้เต็มวงค่ะ แล้วก็จะเล่นวันนี้มีบลูเบอรี่ค่ะ ก็เอามาเสริมหน่อยนึงค่ะ เล่นเล่นตามขอบนิดหนึ่งค่ะ ก็จะอีกเป็นอีกสไตล์หนึ่ง สีสันวันนี้แบบว่าแดงเหลืองเขียวครบเลยค่ะ วันนี้สีสันเยอะมากค่ะ ก็มีผลไม้เยอะค่ะ ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ การจัดผลไม้อาหารบ้านครัว Janpen ก็จัดไปตามแต่ผลไม้ที่มีเนาะค่ะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เพจอาหารบ้านๆครัว Janpen นะคะ ก็ยังต้องสู้ต่อไปอยู่ค่ะ สู้ทุกวันค่ะ ขอบคุณนะคะ